กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม เอส ดับเบิลยู เค ที Studio วันนี้เราจะไม่เปิดกล้องวันหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ผมอยู่ในเกม OverCooked นะครับผมที่ไม่ใช่เกม Pixelmon นะนะในเกมนี้เป็นเกมเก่านะครับเป็นเกมแนวทำอาหารผมจะมาลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับเป็นส่วนของปุ่มแล้วนะอันนี้เราก็จะมาลองเล่นกัน มีแคมเปญบริษัท The Lost Morsel Festival Seasoning นะครับ เราจะเริ่มด้วยแคมเปญนะท่านผู้ชม กด space bar ไปเลย อันนี้เรียกตัวละครนะท่านผู้ชม เราจะไปใครดี นี่เราไปคนนี้แล้วกัน อืมปุ่มการเล่นมีมากมายนะครับผม สามารถเล่นได้ทั้งจอยแล้วก็อะไรต่างๆมากมาย In the not so distant futures โอ้ โหอุกกาบาตตกกันเลยทีเดียว
Oh yeah, do you ma hey hey wo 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 he ma oh yeah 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 oh
Well, is it the end of time?
yeah ma yeah yeah oh oh yeah yeah yo
The bird is approaching, and so we must are.
oh yeah yeah do you ma hey hey wo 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 he ma oh yeah yeah yeah
You are all understand beware the Ornate Kingdom and total
oh yeah ma yeah yeah oh oh yeah yeah yo oh yeah yeah do you ma hey
annihilation. I'm
oh yeah yeah do you ma hey hey wo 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 he ma
Kevin is right. We must work together to fill เดี๋ยวรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเสียงเกมมันดังมากเลย เอ่อ ตั้งค่าอยู่ไหนเนี่ย Control เดี๋ยวนะ Resume Control Restart เดี๋ยวลองกด Control มันอะไรดูกดยากมาเลยท่านผู้ชม
oh yeah yeah
Did you feel this?
oh
เกมนี้จริงๆน่าจะเป็นเกมทำอาหารที่เล่นสองคนนะ แต่ว่าผมมีคนเดียวนะ อ่านี่ มันไม่ใช่กูบานกันเหรอ นี่มันสปาเกตตี้ โอ้
Oh yeah, do you ma hey hey wo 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 he ma oh yeah yeah
The ever pitching the hearts of working.
yeah oh yeah ma yeah yeah oh oh yeah yeah yo
We must act quick quick เอ่อ quickly เราจะต้องทำอาหารนะท่านผู้ชม
oh
กด to button เอาอะไรกัน ผัก อ๋อด้วยความที่เรามีอยู่คนเดียวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ กด push up to switch shape โอเค กด push up ใช่ไหมกดตรงไหน อ๋อ กดตรงนี้ท่านผู้ชม นี่กำลังหั่นผักนะท่านผู้ชม อ๋อ นี่เป็นการเปลี่ยนตัวละครนะท่านผู้ชม แต่เราจะเอาตัวละครเรามา อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอ ผมเกมนี้ไม่เป็นเกมที่ไว้สำหรับเล่นสองคนจริงๆผมคนเดียวนี่คงจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวละครนี้ลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังงงกับปุ่มเลยนะท่านผู้ชม โอเค โอเค เราต้องเอ่อใส่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมา แล้วก็เอานี่ตัวละคร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตัวละครบัง เกมนี้นี่เล่นยากเหมือนกันนะท่านผู้ชมเห็น อ๋อ ใช่ใช่ใช่การหยิบ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบสิ ต่อไปเป็นผัก ปั๊บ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  ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องเอาผักไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม โอ้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกงงๆ นั่งหั่นผักกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเป็นผักก่อน นี่ไง เฮ้ย มันเล่นยากจังวะ เดี๋ยวต้องตั้งสมาธิแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ผมว่ามันเล่นยากไง โอ้ย มือสั่นเลยเว้ย โห เล่นยากยาก เวลาจำกัดด้วยท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ต้องกดตรงนี้ เออ แล้วกดนี้เปลี่ยนตัวละคร เดี๋ยว กูจะเปลี่ยนตัวละครนี้เว้ย ไม่ได้เปลี่ยนนั้น ปั๊บ หยิบผักขึ้นมา เราต้องขอบกูโลก นี่ท่านผู้ชม เราก็จะเอาไปเสิร์ฟให้ราชาสปาเกตตี้คุงนั่นเอง อ่า เชิญรับประทานให้อร่อยนะครับ เดี๋ยว โอ้ย ยากจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมงงกับปุ่มนะท่านผู้ชม ปุ่มมันแลดูเข้าใจยากมาก ผมว่าผมเล่นในตัวละครตัวเดียว ผมว่าจะเฟี้ยวกว่า ปึ๊บ เปลี่ยนตัวละคร ไปเอาผักมา ปึ๊บ โน้ เวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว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 
Oh yeah, do you ma hey wo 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 he ma
It's no good that this cannot be safety free.
oh yeah yeah oh yeah ma yeah yeah oh oh yeah yeah no
Quickly into the time portal.
oh yeah do you ma
แล้วมึงพูดภาษาอะไรของมึง เข้าประตูไปเลยนะท่านผู้ชม
Oh yeah do you ma hey wo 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 he ma oh yeah yeah
อ๋อ เป็นเกม ไอหากิน Getting friend.
oh yeah ma yeah yeah oh
It is clean to my now that you were
yeah yeah no oh yeah do you ma hey wo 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 he ma oh yeah yeah
just ready to take on the beast. Your cooking skill were looking and your
oh yeah ma yeah yeah oh yeah yeah no oh yeah do you ma hey wo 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 he ma
cooperation was woeful. That is why I have brought you back to the years nineteen ninety-three นะครับ
oh yeah yeah oh yeah ma yeah yeah oh
You must strike out into the Onion Kingdom.
yeah yeah no oh yeah do you ma hey wo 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 he ma oh yeah yeah
Travel far and reach home. Your skill master the ancient art of cooking.
oh yeah ma yeah yeah oh
Only then will you be ready to save this world from its dark future.
yeah yeah no oh yeah do you ma hey wo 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 he ma
Be brave, my friend,
oh yeah yeah.
and good luck. โอเค อันนี้น่าจะเป็นการทำความสะอาดนะท่านผู้ชม ทำไงอะ ให้เก็บเหรอ หรือไง อยู่ต้องการให้คอยทำอะไร ทำความสะอาดเหรอ หรืออะไร เราไม่รู้ว่าไปทั่วเลย เออไม่ทราบว่า พระพระราชาจะให้ผมทำอะไร อ๋อนี่ไงท่านผู้ชมออกมาละ งั้น อ๋อนี่เป็นการขับรถงั้นวนสักรอบแหวนแหวนแหวน spacebar นะครับเพื่อจอย จอยเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เราเล่นสักด่าน How to make basic soup ใช้ onion สามอันมาหั่นแล้วก็ได้เป็นซุปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็น่าจะทำยากเหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิ มันต้องไปหั่นก่อนใช่ไหมที่หั่นอยู่ไหนวะ อ่าอ่าที่หั่นที่หั่นที่หั่นอยู่ไหน อ๋อที่หั่นอยู่นี่ เปลี่ยนตัวละคร ไม่ใช่เว้ยผมชอบติดเกมเกมอื่นมาท่านผู้ชมมันเลยแบบเล่นแบบยากๆหน่อยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครปุ๊บ แล้วก็เอาไปใส่นะท่านผู้ชมไม่ ติด อารมณ์ที่ติดเกมอื่นมานี่มันไม่ค่อยดีเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว เราก็ใส่ลงไป ทำอาหารกัน เดี๋ยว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 ตัวละคร อืมแล้วก็ใส่ซุปนะท่านผู้ชม แล้วก็ไปเอาแล้วก็หั่นด้วยกัน อ่ะแล้วก็ใส่ซุปไปเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่ แล้วก็ทำให้มันอุ่นให้เสร็จนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องอะไรใส่อย่างนี้ ปึ๊บ อ่านี่ไงเราได้ซุปแล้วแล้วเราก็กดวางไป นี่ท่านผู้ชมเราจะไอ้นี่กัน เดี๋ยวเราขออีกตัวหนึ่ง Display pan need to be washed up in the sink โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารเราลงพื้น เดี๋ยวอีกคนนึงเอาไปล้างจานกัน เอาไว้ข้างเตาก่อนนะท่านผู้ชม ส่วนจานเราต้องเอาไปล้างใช่ไหม เดี๋ยวเราว่าเราเอาจานอะไว้ข้างๆนี้เดี๋ยว เราจัดเรียง เฮ้ยเวลามีจำกัดนะท่านผู้ชม ลูกค้าก็รอทำอาหารกับผมก็รอแป๊บนึงนะครับ ลูกค้ารอผมสักครู่ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราเอาจานไปนู่นวางไว้นี่ดีกว่า แล้วก็ไปหยิบมาใหม่ปึ๊บ ใส่มาละ การทำร้านอาหารด้วยการเล่น player นี่สองคนนี่มันยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะแล้วก็ใส่ซุปลงไปเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็อุ่น แล้วจานนี่อยู่ไหนนี่ อ๋อจานอยู่นี่เดี๋ยวเอาจานไปล้างก่อน clean แล้วก็เปลี่ยนตัวละครเอา onion มาปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ท่านผู้ชมแล้วก็วางไว้ เอาอาจารย์ไปเสิร์ฟ ปึ๊บ รอเดี๋ยวนะครับท่านลูกค้า ลูกค้าทุกท่านโปรดรอสักครู่นะครับผมตอนนี้เรากำลังจะทำอาหารสำเร็จแล้วนะครับ รอสักครู่อาหารช้าเพราะว่าเชฟมีคนเดียวถึงแม้จะแลดูมีสองคนก็เถอะ เออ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 เร็ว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 ลูกค้ารอแล้วเฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้กินอาหารสักทีเนี่ยฉันหิวจะตายแล้วนะเออใช่ไอเชฟมันทำอะไรของมันอยู่เออคุณลูกค้าครับคือผมนั้นทำอยู่คนเดียวนะมันเหนื่อยมากเลยนะ ทำเรื่อยๆนะผู้ชมเราต้องแข่งเวลาเลยอีกห้าสิบวิเองนะผู้ชม ไม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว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 เอาไปใส่แล้วก็เอาไปต้มต้มต้มก้อน ไม่ใช่ลงเตาสิเออแล้วก็เดี๋ยวไปเอาจานมาล้างต่อนะผู้ชมเป็นงานเป็นงานเป็นงาน โอ้ยคนเดียวเหนื่อยยังวะ ปึ๊บสิ่งล้างจานปุ๊บเอาอันนี้ไว้ข้างๆปึ๊บ อันนี้ได้ละปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ลูกค้าครับได้อาหารที่สั่งมาแล้วครับ โอ้ยโหนานจังวะ โอ้ยงานที่ทำคนเดียวนี่มันเหนื่อยจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเอ้ยไม่ใช่เชฟถุยอะไรแล้วลูกค้าครับรอสักครู่นะครับผม ไม่เลยสิวิไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วท่านผู้ชมมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วไม่ มันย้ายเขียงไม่ได้วะ โอ้หมดเวลาท่านผู้ชม ได้สามดาวนะครับผม ได้มาหกสิบหกแต้ม New Chef ได้เชฟคนใหม่มาแล้ว อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานี่แหมนแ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 มนมาอีกด่านหนึ่งนะผู้ชม อีกด่านหนึ่งอะไรสักด่านหนึ่ง Press A Space to Join ใช่เรามีแค่คนเดียวนะผู้ชม ผมไม่รู้ว่าต้องเล่นคนอื่นนี่เล่นยังไงนะ แต่ว่าการเล่นเชฟคนเดียวนี่มันเหนื่อยมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวรอบนี้ใช้ ส่วนผสมเดี๋ยวเดี๋ยว onion
ไปนะ
ปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนตัวละครไปเอาวัตถุดิบมาก่อน วัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบ เวลาเป็นเงินเป็นทองเวลาเป็นเงินเป็นทองเร็ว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนนี่เปลี่ยนปึ๊บปึ๊บหยิบปั๊บปั๊บใส่ไว้ในหม้อก่อนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่หม้อใหญ่หม้อเล็กวะ อืมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เอาไปใส่กัน อ่าปึ๊บ เดี๋ยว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  เออนี่ไงได้แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเอา อ่าเหมือนจะเป็นมะเขือเทศนะท่านผู้ชมมะเขือเทศมะเขือเทศ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยทันโอ้เกือบ หั่นมะเขือเทศไป ปล่อยหั่นเออแล้วก็ไปเอาไอ้นี่อ่ะได้ได้ได้ ยังไม่ได้ดิ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเอาไปให้ทางไหนอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปให้ทางไหน ทางไหนอ๋อทางนู้นทางนู้นโอ้ไกลยัง ปึ๊บ ไอ้นี่ใส่ปึ๊บ ไอ้นี่เอาไอ้นี่มา โอ้ย เดี๋ยวมันต้องหั่นก่อนจะไปใส่ทั้งหม้อก็บ้าละ ไปอีกอันหนึ่งไปอีกอันหนึ่งขออนุญาตทางเดินหน่อยนะครับตอนนี้เชฟเรากำลังทำอาหารอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอามะเขือเทศมาต่อนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันเยอะจังเลย no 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 เออ ใส่หม้อแล้วก็ต้มแล้วก็ไปเอาจานมาก่อนจานปึ๊บ โอเคได้ละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เอาอาหารไปเสิร์ฟ เอ้ยล้างจานล้างจานล้างจานเว้ยล้างจาน แม่งานทำเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่สลับมาไปนี่แล้วก็ล้างจานไอ้เหี้ยนี่ ปึ๊บ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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  ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็จานวางปึ๊บไปเอาเดี๋ยวคุณลูกค้าครับเฮ้ยไม่ใช่คนทางเดินครับอยากพึ่งขวางได้ไหม ขวางซะแบบอือหือ ไปไปกัน แล้วก็ไปเอามาเพิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บอ่าเรียบร้อย เดี๋ยวจานนะท่านผู้ชมระหว่างนี้เราก็ล้างจาน โอ้ยเชฟเหนื่อยเว้ย แล้วก็เปลี่ยน ปรับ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 ฟันต่อ เดี๋ยวนะ นี่ไงเออ ปึ๊บ ส่วนจานจานเอามาวางไว้นี่ปึ๊บ เสิร์ฟ เสิร์ฟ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  โอ้ยเหนื่อย แล้วก็นี่มะเขือเทศต่อ หยิบสิเออสวยสวยสวย เดี๋ยวให้คนนี้มันหั่นปึ๊บเปลี่ยนคน เอาละเราเราทำงานทำงานทำงานลูกค้ารอนานไม่ได้ร้านเราเป็นร้านระดับห้าดาวเราต้องทำให้เต็มที่นะครับ ปึ๊บปึ๊บใส่ไปกันปึ๊บไปเอามาเพิ่มอันนี้รอบนี้เป็นวอลนัสนะท่านผู้ชม ได้ยี่สิบกว่าวิโน เดี๋ยวยังไม่ได้อุ่นเลย วางไปปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ่นก่อนอุ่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 น ขอเสิร์ฟจานนี้เสร็จกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวลูกค้าอย่าเพิ่งไป โอ้ ทันพอดีท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะ โอ้ ก็นะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบเกม OverCooked นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับเพื่อจะได้มี อี พี สอง นะ ก็ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศมากครับดูโปเกมอนบ่อยๆก็เบื่อนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
V I P.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Go ahead, be gone with it.
What you twerking with?
Go ahead, be gone with it.
Look at those hips.
Go ahead, be gone with it.
You make me smile.
Go ahead, be gone with it.
Go ahead, child.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone.